ษา ครอบครัวน้องครีมแล้วก็น้องบ่อพลอยนะคะ พี่ๆค่ะเราก็จะนำคะแนนที่พี่ๆสนับสนุนมานะคะ ไปซื้อสวนอ้อยนะคะ เราหาสวนอ้อยได้แล้วนะคะจำนวน 5 ไร่นะคะ 5 ไร่ เราจะนำคะแนนที่พี่ๆสนับสนุนมาไปซื้อสวนอ้อยนะคะ พี่ๆค่ะ หนูจะบอกว่าน้องบ่อพลอยบอกหวยหนูถูกค่ะ โอ้ยเดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาชมก่อนตอนนี้น่าจะพากันลุ้นหวยกันเนาะ <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ดีใจมากเหลือเกิน ดีใจมากเหลือเกินไหนเธอเอาโทรศัพท์มาเปิดดูซิเราลืมเปิด อันนี้หรือเปล่า กระดิ่งเราอยู่ไหน พี่ๆค่ะ น้องบ่อพลอยให้โชคแม่นิกด้วยนะพ่อเอาลอตเตอรี่มาให้ดูหน่อย
ลาโบแล้ว
ฮะ
ลาโบแล้ว
ห้องนั่งมองลาโบลอ พี่ๆค่ะ ท่านใดได้รับโชคบ้างเอ่ย ฮัลโหล
เกียไม่โดน ต้นเริ่มนั่น
ตอนนี้คุณพ่อควานนะคะ หาในอึน้องแล้วเพราะว่าน้องบ่อพลอยกิน 05 ไปทั้งหมด 7 ใบค่ะ น้องอ้วนกิน 05 ไป 7 ใบนะคะ เนี่ย น้องจับเลขให้อะค่ะ
มีแต่50
มีแต่เลขที่ถูกเลยนะคะนี่ แต่ว่ามันกลับนะคะ ดูค่ะ มีแต่อยู่ในระแวกที่ถูกเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ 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 พี่ๆดูค่ะ แต่มีแต่50เพราะว่า05น้องกลืนเข้าไปนะคะ น้องกลืนเข้าไปค่ะ พี่ๆ7ใบนะ นี่ก็มีแต่50แม่นิกอยากนั่งร้องไห้มากเลยน้องอ้วน ดูค่ะพ่อควานกำลังเขี่ยหานะคะ7ใบอยู่ตรงไหน อยู่ในอึน้องนะคะ พี่ๆ <laughs> โอ้ยเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อค่ะผม วันนี้น้องบ่อพลอยนะคะ จะมาแดนซิ่งนะคะ กับพี่ครีมนะคะ แล้วก็พี่วันดี วันนี้พี่วันดีมาด้วยนะ พี่วันดีอยู่บ้านไกลนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น มาถึงก็พากันเล่นโคลนเล่นดินกันเลยนะคะ ดูค่ะ พี่วันดีช่วยหา พ่อพี่วันดีช่วยหา <laughs> พี่ๆหาเข้ามาแล้วฝากกดคอมเมนต์ให้น้องหน่อยค่ะ คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ วันนี้ก็จะแปลกตาหน่อยอุ้ยแม่นิกเห็นแต่ช้างเด็กๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ พี่วันดีเนี่ยแม่นิกชอบเรียกเขาว่าน้องกระปุกนะคะเพราะเขาอ้วนน่ารักมากเลย <laughs> พ่อจะเจอไหมล่ะ ให้พี่วันดีช่วยหาเหรอ
ช่วยหาหน่อยลูก
โอ้โห ดูค่ะพ่อต้องตามหานะคะ งมเข็มนะคะมหาสมุทร7ใบนะคะพี่ๆโอ้โห น้องอ้วนเอาไปไว้ตรงไหน น้องวันดีช่วยหา น้องวันดีช่วยหาอือฮึ <laughs> อ่ะ น้องอ้วน รอบหน้าให้พี่บัวช่วยหยิบพี่เจสสิก้าสวัสดีค่ะ โอ้โหแบบ คือไม่คิดว่าน้องอ้วนจะให้โชคขนาดนี้นะคะ ก็ โอ้โหรับโชค ยอมรับเลยนะคะ ว่างวดนี้รับโชคจากน้องอ้วนนะคะขอบพระคุณน้องอ้วนนะลูก แม่ขอบใจอีนางนะคะ แต่อีนางกินไป7 ใบเลยนะคะ กิน05เหลือแต่50ไม่ให้นะคะ จับให้งวดนี้ถูกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง50ทั้ง07นี่นะคะพี่ๆน้องครีมชอบนั่งแบบนี้นะคะน้องวันดีชอบนั่งแบบนี้ดูค่ะน้องน่ารักมากเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ น้องชอบนั่งแบบนี้เป็นสไตล์เป็นไลฟ์สไตล์ของน้องนะคะอย่างน้องพลอยชอบโยกน้องวันดีก็จะชอบนั่งนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยมีแต่ตัวมินิมินินะคะตัวกลมๆเลยดิกๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะสวัสดีค่ะสงสัยพี่ๆมัวแต่ลุ้นโชคกันเนาะยังไม่เข้ามาหาแม่นิกเลยวันนี้นะคะน้องบ่อพลอยขี้ดื้อน้องครีมแล้วก็น้องวันดีนะคะนั่งอีกแล้วนั่งอีกแล้วพี่ๆดูค่ะ ดูค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยดูพุงเขานะคะตัว ครีมอยากเล่นด้วยเหรอ เอ้า โทรศัพท์ดับอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะมา เมื่อกี้ดับไปนะคะขออภัยด้วยค่ะพี่ๆ กลัวบ่แน่เลยค่ะคันเบื่อไง น้องอ้วน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะพอดีว่าเมื่อกี้โทรศัพท์มันดับไปนะคะ พี่ๆดูเลยนะคะน้องอ้วนเนี่ยจับให้มีแต่ ก็คือมีแต่ถูกเลยนะคะถ้ารู้จักซื้อเนาะ นะคะดูค่ะ มีแต่50นะคะ7ใบ เพราะว่า05น้องกินนะคะน้องกลืนไป05น้องกลืนที่ถูกนะคะโอ้โห อีนางให้โชคมากๆเลย <laughs> เอ้ยเสียดายเสียดายนะคะพี่ๆค่ะคอมเมนต์ให้น้องหน่อยค่ะ พี่ๆค่ะคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะคอมเมนต์ขึ้นไหมคะฮัลโหล ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวน้องจะไลฟ์ใหม่นะคะมันขึ้นไหมเอ่ยคลิปนี้จะมาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่คิดว่าน้องอ้วนจะให้โชคแม่ขนาดนี้นะคะ ฮัลโหลพี่ๆค่ะคอมเมนต์ขึ้นไหมเอ่ยไปไหนกันหมดนะ แม่นิกมาก่อนเวลาหรือเปล่า <laughs> จอดำเอาไม่เห็นภาพเลยเหรอคะเห็นภาพไหมเอ่ย ไม่มีภาพโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่นิกไลฟ์สดใหม่นะ เดี๋ยวแม่นิกไลฟ์สดใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวจะไลฟ์สดใหม่นะคะ พี่ๆ เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวออกจากไลฟ์นี้มาเจอกันที่ไลฟ์ใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่นิกขออนุญาตปิดไลฟ์นี้ก่อนนะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ไลฟ์ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะขอปิดไลฟ์นี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตามมานะคะ ตามมานะ เดี๋ยวแม่นิกจะปิดไลฟ์นี้ก่อนนะคะ